เครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะอยู่ทางด้านเมนูทางด้านซ้ายมือ เราจะเห็นคำว่า Trend Line Tool เรากดออกมาเนี่ยปกติมันจะเป็นเส้น Trend Line แบบนี้ ให้เรากดลูกศรออกมา คราวนี้เราจะมาเลือกเส้นตรงนี้ครับ regression Trend regression Trend เรากดเข้าไป 1 ครั้ง จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนนี้เมาส์ของเราเนี่ยมันจะใช้สำหรับลาก regression trend เรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งาน regression trend เนี่ยมีง่ายๆเลยครับ สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเราจะลากตรงไหนเลยเนี่ยแนะนำอย่างแรกเลยก็คือให้เราลากทั้งหน้าจอเลย โดยการคลิกไปที่จุดเริ่มต้นของจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ในหน้าจอ คลิกเสร็จแล้วก็ลากเลยครับ โดยที่เราปล่อยเมาส์ก็ได้นะครับ เราไม่ต้องกดค้างไว้ แล้วก็ลากจนถึงจุดสุดท้ายของจอเลยก็ได้ เราจะเห็นว่าเขาจะเกิดเส้นขึ้นมาแล้วก็เกิดสี เส้นตรงกลางเนี่ยก็คือเส้น regression ซึ่งโปรแกรมจะได้จากการคำนวณของแท่งเทียนต่างๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำมาขยายออกมาเป็นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ถ้าเราสังเกตว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานตรงนี้ เอ๊ะทำไมเหมือนมันแม่นเลยเห็นไหมครับ ก็คือเขาลากจุดที่มันเบี่ยงเบนมาตรฐานไป 2 เท่า แล้วก็จะดีดกลับมาเส้นกลาง ซึ่งค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน2เนี่ยมันจะตรงกับอะไรครับ ก็คือค่าเบี่ยงเบนของ Bollinger Band ก็ใช้ 2 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานต่างๆของเครื่องมือต่างๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ 2 เพราะว่าหุ้นไทยเนี่ยกระเด็นมา 2 นี่ก็เรียกว่าแทบจะดีดกับเส้นกลางค่า mean เรียบร้อยแล้ว ยิ่งถ้ากระเด็นไปถึง3เนี่ยยิ่งมีโอกาสกลับไปสู่ค่า mean มากยิ่งขึ้น